แต่ไม่รู้ทำไมเรี่ยวแรงไม่มีจะผลักไสและถอนตัวไม่ได้เลยที่อยู่อย่างนี้หรือว่าตัดใจไปเลยฉันเองก็ไม่เคยรู้แม้ต้องเจ็บ
พบกับดิฉันทุเรียนหนูวง
และหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนรูปหล่อหนี้สินใกล้จะหมดมร
แต่ให้ลูกหลานตัวเองรู้สึกว่า
ฝังในใจฉันอยู่
นะครับ เอ่อหลังจากที่ เอ่อพรรคเห็นว่าประธานาธิบดี
อย่าดีกับฉันเลย
เสียงเพลงประกอบด้วย
วันไหน ควรจะพอ อยู่ให้ได้อะไร